สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาทานกาแฟแม่มดคอฟฟี่ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณตามีอาการเป็นอะไรคะก่อนทานกาแฟแม่มดค่ะ
เป็นโรคเกาต์
โรคเกาต์ โรคเกาต์ของคุณตาที่เห็นนะคะ คือมีอาการบวมตามข้อใช่ไหมคะคุณตาคะ
อาการบวมตามข้อปวดตามข้อหัวเข่าข้อศอกข้อตะตุ่ม
ปวดหลายจุดเลยค่ะ ตามโรคเกาต์ที่อาการที่เป็นอยู่นะคะ แล้วคุณตาทานกาแฟแม่มดหมดไปเท่าไหร่คะอาการถึงจะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ทานไปหนึ่งกล่องแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นหลาย
มันดีขึ้นหลาย
นั่นแหละ
ยังปวดล่ะคะลดปวดไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีอาการปวดแบบว่ามันค่อยอาการมันลดลงลดลง
ลดลงค่ะ ตอนนี้คุณตาทานกล่องที่เท่าไรล่ะคะ
กล่องที่สอง
ค่ะ กล่องที่สองคุณตาเป็นโรคเกาต์นะคะ กินยานะคะ ของคุณหมอมาหลายปี แล้วก็ถ้าปวดก็ไปฉีดนะคะ แค่พอบรรเทา คุณตาทานยามานานแล้วเนาะคุณตาเนาะยาของคุณหมอที่โรงพยาบาลนะเนาะ
ทานมานานแล้ว
ก็ จะก็ช่วยบรรเทา แต่ว่าคุณตามาทานกาแฟแม่มดไปกล่องนึงนะคะ
นั่นแหละ
แขนขาตามข้อที่บวมก็ยุบลง อาการปวดก็ดีขึ้น ตอนนี้คุณตาทานกล่องที่เท่าไหร่แล้วคะ
กล่องที่สอง
ค่ะ ขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้ไม่ปวดจะได้ไม่ทรมานอีกเนาะ
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะคุณตา
อ่า